Hi students สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน How are you? สบายดีกันทุกคนนะคะ คุณครูอ้อยนะคะ คุณครูจิตราภาแก้ววิจิตรวันนี้เราจะมาเรียนรู้คำซึ่งเรียกภาษาไทยว่าคำบุพบท ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าคำ preposition คำบุพบทหรือคำ preposition คืออะไรคะ ก็คือคำเชื่อมคำเข้ากับคำอื่นๆในประโยค เพื่อให้ประโยคมีความชัดเจน มีความสละสลวย มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดแบ่งออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือ ใช้เป็นคำเชื่อมเกี่ยวกับสถานที่ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า preposition of place 2. คำเชื่อมเกี่ยวกับเวลา ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า preposition of time และ 3. คำเชื่อมเกี่ยวกับทิศทาง ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า preposition of movement และ 4. คำเชื่อมเกี่ยวกับการแสดงออกนะคะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า preposition of manner ซึ่งบางครั้งนะคะ เราก็จะดูงงๆนะคะ แต่เราต้องอาศัยนะคะ หลักการสังเกต จดจำนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ เราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ และในวันนี้เรามาเรียน preposition ที่บอกเกี่ยวกับเวลาค่ะ ก็คืออะไรคะ preposition of time เกี่ยวกับเวลานะเราจะเรียนรู้ใน 3 คำก็คือ at on in at on in preposition of time บอกเวลา 3 ตัวนี้ใช้อย่างไร ไปรู้จักและไปดูหลักการใช้กันค่ะ มาดูนะคะ หลักการใช้ preposition of time คำแรกก่อนนะคะคือ at at ใช้กับเวลาที่เจาะจงลงไปนะคะ ก็คือตามเวลาของนาฬิกาเลยนะคะ We have scheduled meeting at 11:30. เรามีนัดประชุมกันตอน 11:30 นนะคะ และ See you at 6 o'clock. เจอกันตอน 6 โมงเย็นนะ at ใช้บอกเวลาที่เจาะจง หรือเวลาอาหารนะคะเช่น at breakfast at noon At lunch time, at dinner, at night, at midnight, at the weekend แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษแบบอเมริกันนะคะ ใช้ on the weekend นะคะ ตัวอย่างเช่น I will see you at lunch time. เราเจอกันตอนมื้ออาหารเที่ยงนะคะ I don't eat anything at night. ฉันไม่กินอะไรเลยในตอนกลางคืน We must arrive home at noon. เราต้องกลับถึงบ้านตอนเที่ยง I go to bed at midnight. เราต้องเข้านอนตอนเที่ยงคืน ต่อไปนะคะ on on ใช้กับวันในสัปดาห์นะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างเช่น I will visit you on Wednesday. เราจะไปหาคุณในวันพุธ Do you work on Saturday? วันเสาร์คุณทำงานไหม He arrived on Friday. เขามาถึงเมื่อวันศุกร์ และ on ใช้กับวันพิเศษและวันสำคัญ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่น Can you buy me a present on my birthday? คุณซื้อของขวัญให้ฉันตอนวันเกิดได้ไหม Santa will give us presents on Christmas. ซานต้าจะให้ของขวัญเราในวันคริสต์มาส และ on ใช้กับวันที่นะคะ ไปดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนะคะ Let's catch up on the 6th next month. เรามาเจอกันวันที่ 6 เดือนหน้า My mom was born on the 15th of October. แม่ของฉันเกิดวันที่
15 ตุลาคม
Preposition of time ตัวต่อไปคือ in in ใช้กับเดือน ไปดูตัวอย่างค่ะ We are going back to our country in March. เราจะกลับประเทศในเดือนมีนาคม I will move to Phuket in January. ฉันจะย้ายไปภูเก็ตในเดือนมกราคม แต่นักเรียนจำไว้นะคะ ถ้ามีวันที่อยู่กับเดือน ให้ใช้ on นะคะ In ใช้กับฤดู ตัวอย่างค่ะ We always go to the beach in summer. เรามักจะไปทะเลกันเสมอในฤดูร้อน Flowers are beautiful in spring. ดอกไม้งามในฤดูใบไม้ผลิ และ in ยังใช้กับปีและช่วงเวลาของวันนะคะ ไปดูตัวอย่างค่ะ In ใช้กับปี ตัวอย่างเช่น I went to Italy in 2019. ฉันไปอิตาลีเมื่อปี คศ 2019 แล้วก็ in ใช้กับช่วงเวลาของวันนะคะ Classes start in the morning. เริ่มเรียนในช่วงตอนเช้า Everyone finishes school in the afternoon. ทุกคนเลิกเรียนตอนบ่าย จบแล้วค่ะ In on at หรือ at on in จบแล้ว3คำนะคะ ครูคิดว่าคงไม่ยากเกินความตั้งใจของนักเรียนนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียน ให้นักเรียนไปหยิบ English Exercise นะคะ มาเปิดหน้า 87 เรามาทำพร้อมกันในคลิปข้อ 1 ถึงข้อ 6 ส่วนข้อ 7 ถึงข้อ 12 ให้นักเรียนเอากลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ Are you ready? พร้อมแล้วนะคะนักเรียน จงเติม in on at ลงในช่องว่าง Number 1 We stay at home dot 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 Monday. เราอยู่บ้านวันจันทร์ Monday เป็นวันในสัปดาห์ คำบุพบทที่ใช้กับวันคือ on ค่ะ Number 2 I was born dot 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 September. วันเกิดของฉัน เกิดเดือนกันยายน September เป็นเดือน คำบุพบทที่ใช้กับเดือนคือ อะไรคะนักเรียน in ค่ะ ถูกไหมคะ Number 3 It is hot dot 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 summer. มันร้อนในฤดูร้อน Summer เป็นฤดู คำบุพบทที่ใช้กับฤดูคืออะไรคะ In ค่ะ Number 4 It is cool dot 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 winter. มันเย็นในฤดูหนาว Winter แปลว่าฤดูหนาว คำบุพบทที่ใช้กับฤดูคืออะไรคะ In ค่ะ เหมือนข้อ 3 เลยนะคะ ต่อไป number 5 ข้อ 5 My father went to America dot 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 2005 คุณพ่อของฉันไปที่อเมริกาในปี 2005 เป็นปี บุพบทที่ใช้กับปีคืออะไรคะ In ค่ะ Number 6 He doesn't work dot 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 in the morning. เขาไม่ได้ทำงานในตอนเช้า In the morning เป็นช่วงเวลาของวัน ใช้คำบุพบทอะไรคะ In ค่ะ เป็นไงคะ 6 ข้อ ใครถูกหมดบ้างเอ่ย เก่งที่สุดเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ข้อ 7 ถึงข้อ 12 กลับไปทำเป็นการบ้านค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนจบแล้ว 6 ข้อ ใครถูกหมดก็เก่งนะคะ แต่ใครที่มีผิดบ้างครูขอให้นักเรียนกลับไปดูทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการบ้านมาให้ถูกครบหมดทุกข้อเลยนะคะ เอาละค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ